ทัวร์ซินเจียง 26/2568 Travel around by Shall We ซินเจียงเหนือ ดินแดนหิมะมหัศจรรย์แห่งเอเชียกลาง ที่ซึ่งการผจญภัยและความโรแมนติกบรรจบกัน เราขอเชิญคุณร่วมทริปสุดพิเศษ 8 วัน 6 คืน สู่ซินเจียงเหนือ คานาสือ อาเล่อไท่ ดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นแผ่นดินบริสุทธิ์แหล่งสุดท้ายของมวลมนุษย์ ทัวร์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณหลีกหนีความจำเจ สัมผัสความงดงามของฤดูหนาวและหิมะขาวโพลน ในแบบที่ไม่ต้องเดินทางไปถึงยุโรป แผ่นดินบริสุทธิ์ ประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และโรแมนติก ทริปนี้เน้นการผจญภัยในโลกหิมะ และการสัมผัสทัศนียภาพอันยิ่งใหญ่ของซินเจียงเหนือในช่วงฤดูหนาว โดยมีไฮไลท์คือการพักในหมู่บ้านหิมะเหอมู่ และอุทยานคานาสือ เพื่อให้คุณดื่มด่ำกับบรรยากาศได้อย่างเต็มที่ สัมผัสโลกหิมะและหมู่บ้านเทพนิยาย หมู่บ้านหิมะเหอมู่ หมู่บ้านที่ได้รับการยกย่องว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งของจีน ในฤดูหนาว ทั้งหมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนหนา หลังคาบ้านไม้ทรงโบราณ เรียงรายท่ามกลางภูเขาและป่าสน การได้พักค้างคืนในโฮมสเตย์ที่นี่ จะมอบความโรแมนติก และความรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในดินแดนเทพนิยายอย่างแท้จริง วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับ ความสงบและการพักผ่อนทางจิตวิญญาณ สัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่ายของชนเผ่าถูหว่า และชื่นชมทิวทัศน์หิมะ จากจุดชมวิวฮาเติง ที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความบริสุทธิ์ของโลก เขาเจียนจุนซานและลานสกี สนุกสุดเหวี่ยงกับกิจกรรมฤดูหนาว เราพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์การลื่นสกีบนลานหิมะขาวโพลน ณ สกีรีสอร์ทชื่อดัง รวมค่าเข้าและอุปกรณ์สกีระดับเริ่มต้น นอกจากนี้ยังได้นั่งกระเช้าไฟฟ้า ลอยเหนือหุบเขาเพื่อชมวิวหิมะสุดตระการตา เติมเต็มความตื่นเต้น และสร้างความกล้าหาญในการลองสิ่งใหม่ๆ ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ คานาสือและทะเลทรายหิมะ อุทยานคานาสือ ดินแดนที่หลายคนใฝ่ฝันว่าเป็นแผ่นดินบริสุทธิ์แหล่งสุดท้าย คุณจะได้พักในอุทยานเพื่อตื่นมาสัมผัสความเงียบสงบอย่างเต็มที่ เยี่ยมชมทะเลสาบคานาสือ ทะเลสาบเปลี่ยนสี จากศาลาชมปลาบนยอดเขา แม้จะถูกปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็งในบางช่วง แต่ความยิ่งใหญ่ของทะเลสาบที่โอบล้อมด้วยภูเขา ที่แน่นขนาดด้วยป่าสนนั้น จะทำให้คุณรู้สึกถึงพลังที่น่าเกรงขามของธรรมชาติ ทางด่วนข้ามทะเลทราย S21 และทะเลทรายอูลุยกู้ การเดินทางที่ไม่ใช่แค่ทางผ่าน คุณจะได้นั่งรถบนทางสายที่ถูกยกย่องว่า อลังการพาดผ่านทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ในฤดูหนาว หิมะสีขาวจะโอบคลุมผืนทรายสีทอง เกิดเป็นภาพตัดกันที่สวยงามแปลกตาอย่างน่าอัศจรรย์ มอบประสบการณ์การเดินทางที่ยิ่งใหญ่ และไม่ซ้ำใคร มหัศจรรย์ธรณีวิทยาและอารยธรรมเส้นทางสายไหม แกรนด์แคนยอน ตูสันสือ ดูสันซีแกรนด์แคนยอน สัมผัสความยิ่งใหญ่ของหุบเขาที่ถูกกัดเซาะโดยลมและน้ำ จนเกิดเป็นชั้นหินรูปร่างแปลกตา คล้ายแกรนด์แคนยอนในสหรัฐอเมริกา แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยโทนสีแดงเข้ม การชมชั้นหินที่เผยให้เห็นถึงกาลเวลาที่ผ่านไป จะกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และมุมมองใหม่ๆให้กับคุณ ถนนคนเดินดาบาจา ดาบาจาแกรนบาซา ปิดท้ายทริปด้วยการกลับสู่อูลูมูชิ และสัมผัสเส้นทางสายไหมยุคปัจจุบัน ที่ถนนคนเดินที่เต็มไปด้วยสีสันของวัฒนธรรมอุยกูร์และเอเชียกลาง คุณจะได้เลือกซื้อของฝากที่มีเอกลักษณ์ เช่น เครื่องเทศหอมฉุน ผลไม้อบแห้ง และงานหัตถกรรมสวยงาม มอบความสุขจากการช้อปปิ้ง และการเรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลาย การไหว้พระ ทริปนี้เน้นการท่องเที่ยวธรรมชาติ และการสัมผัสวัฒนธรรมของชนเผ่าท้องถิ่น ไม่ได้มีรายการไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อแบบพุทธ แต่เน้นการเรียนรู้และชื่นชมความบริสุทธิ์ของโลกธรรมชาติ สรุป ทำไมทริปซินเจียงเหนือ คือการตัดสินใจที่ดีที่สุด สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับ คุณจะได้รับประสบการณ์โลกสีขาวที่งดงามและบริสุทธิ์ที่สุดในเอเชีย การผจญภัยบนลานสกี การพักผ่อนในหมู่บ้านหิมะโรแมนติก และการสำรวจเส้นทางสายไหมในมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน บรรยากาศที่จะได้รับ คุณจะพบกับบรรยากาศที่สงบ เย็นสบายและโรแมนติก หิมะเขาโพลนจัดกับป่าสนสีเข้ม ท้องฟ้าที่สดใส และความอบอุ่นของวิถีชีวิตชนเผ่า การบริการที่สะดวกสบายและการจัดการที่พักในจุดสำคัญ เหอมู่และคานาสือ จะทำให้คุณดื่มด่ำกับความงดงามระดับโลกได้อย่างเต็มที่ ซินเจียงเหนือกำลังรอคุณอยู่ ที่นี่คือสวรรค์ของนักเดินทาง และผู้แสวงหาแรงบันดาลใจ ราคาเริ่มต้นและข้อมูลติดต่อ ราคาทัวร์เริ่มต้นเพียง 49,900 บาท เดินทางพฤศจิกายน 2565 ถึงมีนาคม 2566 ช่วงฤดูหนาวที่ดีที่สุด ราคานี้ไม่รวมค่าทิปคนรถครับ มัคคุเทศก์ท้องถิ่น และหัวหน้าทัวร์ 2,500 บาท ต่อท่านต่อทริป รับจัดทัวร์กรุ๊ปเหมา กรุ๊ปส่วนตัว เพื่อให้ทริปของคุณสมบูรณ์แบบที่สุด บริษัท Shall We Travel จำกัด ใบอนุญาตท่องเที่ยวเลขที่ททท 11/11272 โทร 097889145 Line J9463 ที่นั่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ 28 ธันวาคมถึง 4 มกราคม มีราคาสูงขึ้น รีบสอบถามและจองด่วนก่อนเต็ม